สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ก็มาอยู่กับเกม The Eyes นะครับ เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนรู้จักค่อนข้างจะเยอะอยู่ในสมัยก่อนนะนะ เป็นเกมเก่ามากฮะ แต่ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ ผมขอพูดย้อนวันวานหน่อยนะ คือว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมเป็นเด็กกระโปรง คือแบบว่ามันก็ผ่านมานานแล้วนะ ห้าหกปีได้ละเกมนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่า แต่ว่าประมาณ ห้าหก ปีก่อนผมก็เล่นอย่างโง่เล่นแบบว่าเข้าเกมมาเจอผีก็ออกเกมแล้วก็ลบเกมทิ้ง แล้ววันนี้ผมอยากจะมาแบบแก้แค้นในในวัยเด็กอ่ะ อยากจะเอาให้ได้อ่ะ ก็คือที่จริงผมอัดมาแล้วนะคลิปหนึ่ง แต่คลิปก่อนคือมันไฟล์เสีย ก็เลย เลยไม่มีความตื่นเต้นละ เท่ากับผมเล่นมาก่อนละ แต่ว่าไฟล์เสียเฉยเลย โอเคก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเริ่มใหม่ แต่ถึงไฟล์เสียครั้งนี้นะผมก็ไม่ผ่านนะ ช่องเราไม่ค่อยได้เล่นแบบเกมผีเท่าไหร่อะ ส่วนมากจะเล่นเกมแต่แบบเกมผีใน Roblox ซึ่งใน Roblox มันภาพมันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นไง เราไปย้อนอดีตย้อนความในสมัยเด็กกันดีกว่า อ้าว โฆษณา เกมนี้มีโฆษณาด้วยแฮะ โฆษณา Facebook เสียงแม่งดังกว่าเสียงเกมอีก อันนี้ผมเล่นในโปรแกรมมือถือนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ ไม่ต้องสงสัยว่าแบบว่าทำไมถึงใช้เมาส์ได้ โอเค อ่า ที่จริงตอนเล่นครั้งแรกผมตื่นเต้นกว่านี้ แต่ว่าวันนี้เรามาเพราะ เอ่อ เกมเร็ว speedrun แต่เราแค่เล่นผ่านพอละ speedrun ฉันไม่ต้องการหรอกนะ แค่ผ่านก็พอละ แค่แก้แค้นให้กับตอนวัยเด็กก็พอละ ไม่เหมือนตอนเด็กอีกแล้วล่ะ ฉันอะ ฉันเป็นคนใหม่ ใหม่กว่าเดิมนิดนึงถึงปานกลาง นี่อะไรอะ ก้มได้ป่ะเกมนี้ ไม่ได้ แล้วนี่คืออะไร ฮะ มันคืออะไร กล่องวัสดุที่ยังไม่เคยเปิด เราเก็บลูกตาก่อน เชี่ย เห็นแล้ว ความกลัวในวัยเด็กมัน มันตื่นขึ้นมา ตอนนี้รู้สึกกลัวนิดๆหน่อยๆ อันนี้คือสัญญาณว่าผีจะมาใช่ไหม โอเค งั้นฉันก็ไม่ต้องกลัวเลยสินะ เพราะผีจะไม่ผิดมันเข้าห้องไม่ได้มั้ง ไม่จะไม่ผิด เอ้ย โอ้นึกว่าขยับตาม ขยับตามนี่น่ากลัวนะ ผมขออนุญาตดูว่าผีอยู่ไหน ชั้นไหนเนี่ย ชั้นสามเหรอ บ้านนี้มีกี่ชั้นวะ น่าจะมีสอง แต่ชั้นเมื่อกี้ไม่คุ้นเลยอะ ไม่มีอะไรเลย ชี้ไม่คู่น่ากลัวเลยครับ ขนาดกลับมาเล่นใหม่เนี่ย ขนาดผ่านประสบการณ์เกมผียังโชคโชน ยังกลัวเลยคิดดู เฮ้ยนี่ห้องไอ้นี่ปะห้องที่ เอ่อ ห้องที่ไอเนี่ย อุ้ยผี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  ผีมาไม่กลัวไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับ ผมไม่ใช่เด็กเปรตเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ เก็บให้เกลี้ยงไม่มีอะไรใช่ไหม แต่มันก็ยังคงความน่ากลัวอยู่นะ ยังไม่ไปใช่ไหมเสียงงี้ เฮ้ยเราได้หกอันแล้วเนี่ย เออแป๊บๆก็หมดแล้ว ขนาดเดินแป๊บเดียวนะเนี่ย ใช่ งั้นเราก็อยู่ในห้องนี้จนกว่า เอ้ยเมื่อไหร่จะไปสักที เอาจริงนะบางทีก็นานเกิน แปลกๆละ แปลกๆละ ไม่ใช่ละ ทำไมมันอยู่ห้องทำไมมันอยู่ในนี้นานจังอะ โอ้โห ผ่านหน้าห้องเราเลย ว้าว เสียงเกมนี้บ่งบอกไม่ได้จริงๆว่าผีอยู่ไหน แค่บ่งบอกว่าอยู่ชั้นไหนแค่นั้นเอง แต่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เลวร้าย ขอใช้สักรอบเถอะวะเพื่อความมั่นใจ โอเค อยู่ชั้นชั้นใต้ดินงั้นแล้วก็ วิ่งขึ้นไป เก็บดิ โอเค เข้าห้อง ฉันจำได้ว่าผีเกมนี้เข้าห้องไม่ได้ เนี่ยไปๆก็หมดแล้วเนี่ย อีกสี่อันเอง easy ว่ะ อะไรวะเสียง ว้าว <laughs> มีลูกตาสีเลือดออกมาจากเครื่องพิมพ์ด้วยเหรอ เราต้องเล่นอย่างเรามาระมัง เอ้ย เรามัดระมัง what the fuck เราวัดถุย ระมัดระวัง ให้แบบว่า ให้ผ่านอะไม่อยากกลับมาเล่นใหม่ละโคตรร้อนเลยจะได้ลบเกมที่สักที กลัว มันอยู่ชั้นนี้หรือเปล่า ใช่ มันอยู่ชั้นนี้ คุณ ฉันต้องการคุณ ทำไมคุณไม่กลับมาล่ะ ผมทำไม่ได้ เขาขังผมไว้ อะไร อะไรคือ ทำไมคุณไม่กลับมา ไม่ได้ เขาขังผมไว้ What the fuck เราคือใคร แล้วฉันคือใคร ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ไปยังเจ้าคะ วิ่งอย่างรวดเร็วปุ๊บ อืม ดีนะเกมนี้ไม่ต้องเปิดประตู ไหนดูที่มีอะไรบ้างห้องน้ำ ไม่มีอะไรเลย เปิดได้ปะ เปิดไฟเล่นได้ อ้าว พังแล้ว <laughs> ไม่น่ากดเล่นเลย อ่า แล้วผีไปยัง ไม่น่าอยู่ชั้นนี้หรอกใช่ไหม ฉันขอดูเพื่อความมั่นใจ โคตรเปลือง โอเคอยู่ชั้นใต้ดิน ปลอดภัยหายห่วง เสียงแม่งเหมือนมาจากชั้นนี้เลยอะแต่ความจริงแล้วมันอยู่ใต้ดินนะ หรือลูกตามันอาจจะหลอกเราให้เราออกมาก็ได้ ไม่หรอกมั้ง ฉันว่ามันคงเกมมันคงไม่ ไม่ขนาดนั้นอะไม่รังแกผู้เล่นอะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยเสียงอะไร เสียงอะไร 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 โอเค ขอเคลียร์ลูกตาก่อน แต่เมื่อกี้เสียงอะไรอะ ทำไม ทำไมต้องให้ผู้เล่นตก ตกใจด้วยว่าไม่เข้าใจเลย นี่อะไรอ่ะไม่รู้เดินเข้าห้องนี้ อ้าวนี่ เออมันเป็นห้องเชื่อมเหรอ โอเคตอนนี้ผมโคตรกลัวเลยครับตอนนี้เหลือแค่ชั้นใต้ดินที่เรายังไม่ได้ไป พอเก็บอีกสองถุงครบแล้วก็จะผ่านแล้ว แล้วจะได้ไม่ต้องกลับมาเล่นอีกนี่ลูกบวกคืออะไรคือสามารถเติมได้เลยสามารถอักขระดวงตากดเพิ่มได้ กดเพิ่มไปดิ
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกตามหาความทรงจำที่เปี่ยมไปด้วยความสุขนั้น กลับคืนมา
สนุกอยู่นะเกมนี้ผมเคยเล่นอยู่ แต่ว่าไม่ไม่อู้ ดูโฆษณาครั้งเดียวได้ถึงสามอันเลยอย่างงั้นเหรองั้นก็สวยสิ ขอดูสักทีเหรอว่า ชั้นสองเหรอถือว่าปลอดภัยหรือเปล่าแล้วจะทำไงถึงเราจะไปลงชั้นใต้ดินได้ วางแผนกันก่อน นั่งเก้าอี้แล้วก็วางแผนกัน อันดับแรกฉันต้องลงไปชั้นสองให้ได้ก่อนซึ่งตอนนี้อยู่ผีผีอยู่ชั้นที่สองฉะนั้นตอนนี้ลงไปได้ไม่ได้ ต้องรอให้ผีลงไปชั้นใต้ดินแล้วฉันก็ลงไปชั้นสองแล้วพอผีขึ้นมาชั้นสองฉันก็จะลงไปชั้นใต้ดิน เยี่ยม เป็นแผนที่ดี เชี่ยอะไรวะ อะไรอะ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้มันมันมีระบบแบบว่าเปิดประตูเล่นให้ผู้เล่นตกใจได้ด้วยเออ น่ากลัวชะมัด มุมห้องปลอดภัยสุด เดี๋ยวอย่านะมีตาพิเศษนะ ตาพิเศษเห็นทุกอย่าง ลูกตาเอ๋ยจนบอกข้าทีว่าไอ้ผีนางร้ายนั่นอยู่ไหนอยู่ชั้นสามเนี่ยแหละ ชั้นสองเออเราเรานับเป็นชั้นใต้ดินเป็นชั้นที่หนึ่งแล้วกันนะเอ้ยไม่เอาดีกว่า เรานับเป็นชั้นสองเหมือนกันเนี่ยแหละแต่บ้านนี้ก็มีแค่สองชั้นใช่ไหมฉันหวังว่ามันจะมีแค่สองชั้น แต่สองอันมันก็ฉิวๆปะก็แค่ลงชั้นใต้ดินวิ่งเก็บก็น่าจะจบแล้วปะ ไม่ดีที่ยังไม่ผิดมันต้อง มันต้องไอเนี่ยมันต้องขึ้นมาเปิดประตูอะใช่ปะไอประตูที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามชั้นหนึ่งอะ เดี๋ยวฉันลองไปดู เฮ้ย เชี่ยมันจะเปิด เปิดประตูเล่นทำไมวะ เฮ้ยโอ้ยเหลืออันเดียวแล้วเนี่ยโอ้โห แทบไม่ต้องเล่นเยอะเลย เชี่ยเชี่ยเชี่ยอยู่ชั้นนี้อยู่ชั้นนี้ โอเคโอเคโอเคแล้วก็แค่เราก็แค่เข้ามุมอย่าไปกลัว มันก็เป็นแค่ผีกระสือโง่ๆแล้วทำไมเดินตรงนี้แล้ว แล้วตู้มันวิบวับวิบวับวะ ไม่เข้าใจ มุมมุมห้อง ใช่ฉันอยู่มุมห้องฉันไม่ยุ่งกับใคร นั่งอยู่คนเดียว แค่ถุงเดียวเองฉันอยากรู้ว่ามันอยู่ไหน มันอยู่ชั้นสามไอ้โง่ก็ได้ยินเสียงอยู่เฮ้ยดูโฆษณาอีกสักครั้งเถอะวะมาขอดูอีกสักครั้งนะท่านผู้ชมผมขอร้องละอยากได้
ตามมาดูเกมที่สาวสาวชอบเล่น top สาม อาร์ โอ เอ็กซ์
What อะไรอะไรอะไรคือบอกว่า top อันดับสามของเกมที่สาวๆชอบเล่น แล้วก็โฆษณาด้วย Ragnarok เกมเดียว Ragnarok ที่ ที่เอ่อ <laughs> ที่เสกแร่นะ นะ มันน่าจะอยู่ชั้นสามป่ะ ให้ทาย ไม่มันอยู่ชั้นสอง และมันก็กำลังขึ้นมา Very good ผมรักคุณเหมือนกัน ไม่เดี๋ยวกูไม่รักมึงโทษที กูไม่รักใครทั้งนั้น รักตัวเอง ไม่อยากตาย ตอนนี้ขอแค่ออกไปจากที่นี่ได้ก็คุ้มค่าคุ้มชีวิตคุ้มราคาที่เสี่ยงออกไปแล้วล่ะ แค่นั้นแหละ แค่นั้นจริงๆ พอแค่นั้นน่ะ แค่นั้นได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ ขี้งกจัง เอ่อ มัน เสียงเงี้ย เสียงสั่นๆอย่างเงี้ย คือผีมันอยู่ชั้นเราใช่ป่ะ เฮ้ย หยุดสั่นแล้วป่ะ เดี๋ยวดูดิ เฮ้ย มันอยู่ชั้นใต้ดิน เดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแล้ว เผื่ออยู่ชั้นนี้แหละ ไม่ไปไหนไกลหรอก เชื่อดิ เชี่ยฟ้าร้องตกใจหมด นี่อะไรอะ ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ยเชี่ยบันไดไม่เอาไม่เอาบันได อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกินแล้วครับเนี่ย เกินแล้วนะ เกินแล้วนะ หาทางออกแล้วหนี เฮ้ยเฮ้ย จบแล้วเนี่ย เอ้ย สบายยังวะ ง่ายยังวะ เหม็นยากเลย เอ้ย ห้องกูเปิดได้ด้วย บันได ฉัน ฉันเกลียดบันได ฉันไม่ชอบบันได ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นขั้น ไม่ชอบขั้นตอน ฉันชอบข้ามขั้น ไม่เกี่ยว พูดอย่างนั้นแหละ สวัสดีจ้าตัวเอง เชี่ยทำไมรู้สึก มีความรู้สึกว่ามันตามหลัง มีความรู้สึกว่ามันกำลังลงบันไดมา เอ้ย เชี่ยมันจะเปิดปิดประตูหาป้ามึงอะ เดี๋ยวเราต้องลงไปที่ชั้นสอง ผีกำลังขึ้นมา โอ้ย จะจบแล้วเว้ย คลิปสิบห้านาทีถือว่าเป็นเกมไวจริงๆด้วย สมแล้วที่เป็น easy mode เราจะไม่เล่นเหนือกว่านั้นเนี่ย เอแค่ easy ยังกลัวจนหางจุกตูดเลย ไม่ ไม่ใช่หางจุกตูด หาง หางติดกำแพงเลย ไม่มีหางด้วยซ้ำ แต่ว่ากลัว ผมไม่เอาแล้ว ขอแค่ได้แก้แค้นความหลังก็พอแล้ว อุ้ย โอเค เรา <laughs> ดูโฆษณาอีกสักรอบไหม ไม่ จะจบอยู่แล้ว จะ จะกลัวทำไมวะ อีกอย่างทำไมเมื่อกี้ไม่เก็บตุ๊กตามา ไม่เข้าใจเลย หรือเพราะกดไม่โดนก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันจะหลบอยู่หลังตู้นี้มันผีคงจะไม่เห็น ผมไม่ชอบเกมเอา เอาชีวิตรอดเท่าไหร่ ชอบเป็นเกมว่าโดน jump scare บ่อยๆ อันนั้นมันกว่า แต่ว่านี้มันเป็นความน่ากลัวที่บอกว่าเราต้อง เราต้องหนีอ่ะ ต้องหนีจากความกลัว ไม่ใช่ต่อสู้ความกลัวแต่เราต้องหนีอ่ะ หนีจากมันอ่ะ เฮ้ย เสียงเงียบอย่างนี้ไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่เราห้ามประมาท ถ้าเราประมาทจริงๆแล้วก็ ซ้ายไม่มีใคร ขวาไม่มีใคร ฉันอยากได้ลูกตา ตอนนี้ ตอนนี้ฉันอยากได้ลูกตา ผม ผมขออนุญาตขออีกแค่ครั้งเดียวได้ป่ะ ครั้งเดียวปุ๊บลงชั้นสองวิ่งเข้าออกประตูปุ๊บออกเลย ได้ไหม แค่แบบเพื่อความมั่นใจว่าผีมันไม่อยู่ชั้นสองไม่ก็ชั้นสามมาได้ป่ะ ได้ไหม ขอ ขอสักครั้งนะ ขอสักครั้ง ได้กดหนึ่งไม่ได้กดสอง ยังไงก็ไม่ ยังไงฉันก็จะทำอยู่ดี ฮะ ดูเพิ่ม อุ้ยได้เรื่อยๆเลย
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกตามหา
ราวที่แสนสนุกในอาณาจักรรูนมิกาด พบกับการผจญภัยครั้งใหม่ที่จะทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง
เฮ้ยหัวใจเต้นแรง
The Lost Memories Hymn of the Valkyrie
เดี๋ยวก็หัวใจวายหรอกเปล่าครับเราเล่นนะฮะ สนุกอยู่นะเกมผมผมผมเล่นแล้วสนุกกว่าภาค Ragnarok X อีก ขอสักทีเหรอ มันอยู่ชั้นสองจริงๆด้วย ดีนะฉันไม่วิ่งโง่ๆลงไปนะ ตอนนี้รอสักพักหนึ่ง หวังว่าสาธุขอให้มาลงชั้นใต้ดิน ข้างบ้านหมาเห่าโคตรดังขออภัยด้วยนะ ชั้นไหนอะ ชั้นสาม อยู่ชั้นที่เราอยู่ มันรู้ ถ้ามันรู้ว่ะ ฮะ เออ เอาเป็นว่าไม่ชอบผีที่มันรู้มากจัง ไม่ชอบเลย แต่ที่รู้ แต่ที่รู้เมื่อไหร่มันจะไปชั้นใต้ดิน แต่ผมอยู่นะจ๊ะ เอ้ยเชี่ยหนูไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไม่น่ากลัวใช่ไหม สวัสดีครับ ไม่มีใคร เฮ้ย เสียงเงียบไปแล้วว่ะ ใช่ครั้งสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ลงชั้นใต้ดินแล้ว จังหวะนี้แหละครับ ถึงเวลาแล้ว ถ้าเราตายคือจบ แต่เราไม่ตายก็คือไม่ ก็คือเล่นต่อ สวย ไม่นะ ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ ควรถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ล่ะ ทำไมผมยังรู้สึกได้ ถึง ถึงเสียงของเธอ ที่ร้องเรียกผม จากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อดีล่ะ ที่จริงมันคำว่าต่อไปนะ แต่ช่างมัน แล้วเราควรทำอะไรต่อ อย่าบอกว่าต่อเลย
Shopee Low Price ถูกคุ้มทุก วันเพราะเรามีสินค้าให้เลือกช็อปทั้งสินค้า
Shopee Low Price เยี่ยม
เก้า บาท และ เก้าสิบเก้า บาท
ว้าว ช็อปยังไงก็ถูกกว่า เก้า บาท จริงหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ น่าสนใจ น่าไปซื้อ เอ้ย ไม่เกี่ยวกับคลิปนี่หว่า เอาว่า อ่า นี่จบหรือยังอ่ะ อ้าว <laughs> จบแล้วเตะออกเลยเหรอ อ่ะ จบ จบ จบเกมแล้วเตะออกเลยเหรอ เตะหนีเลยเหรอ <laughs> ไม่พูดให้จาหน่อยว่า อ้าว เอาออก เอาออกให้เลย อ้าว จบปุ๊บเปิดโฆษณาแล้วก็ปิดหนี แล้วก็ทิ้งเราไว้อยู่หน้า Play Store เนี่ยนะ ก็สำหรับเกม The Eyes นะฮะ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาลองเล่น เอ่อ ไอ พวกว่าพวก chapter ต่างๆที่หลังนะแต่แต่ไม่ใช่วันนี้เข้าใจป่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวข้างหน้าจะแบบเพิ่มความยากอะ แต่ไม่ใช่วันนี้เข้าใจไหมวงเล็บนะแต่ไม่ใช่วันนี้เพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้วก็แบบว่าก็เกมก็ประมาณแบบเมื่อกี้ฮะดูโฆษณาแล้วปิดหนีเลยปิดปิดออกจากเกมปุ๊บปั๊บมา <laughs> ก็ ขอบคุณมากๆครับที่มารับชมในวันนี้ยังไงก็ ฝากแชร์ด้วยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสามอย่างนั่นแหละขอบมากนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ขี้เกียจอะ <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรกันไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตัดเลยช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะทำแต่งานเลย ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เจอกัน